เลยเนาะ
ไปขดเขาจักกะละมังก่อนเด้อ
นี่ เอาไปกูแต่นั่นว่าสิไปเอาอีหยังดอกพี่น้องแต่ก็ลืมยาได้ตำโดนมันกับอันนี้พี่น้อง
จะต้องให้บอกอะไรนักหนา
เออ
ส้มตำพริกจ้า
สวัสดีพี่น้องสวัสดีสุผู้สุขคนเนาะครับหยอกพี่น้องบ้านครูแตนสะดวก
ก่อนแกก็รู้จักเขย่านะแม่ ถ้าลองมาก็จะเก็บมาก่อนสดๆตำให้กินเลยค่ะ
ครับ
พี่น้องเอ้ย ได้จ้า คุณแตนมี
ปื๊ดครูแตน
สวัสดีค่ะชื่อนุ่นสวัสดีค่ะ
ไม่ มันกินได้จริงๆใช่ไหม ครูแตน
ไม่ได้อ่านเม่นก็ขอโทษขออภัยเนอะค่ะก้มหน้าก้มตาแกะเนอะก็ว่าเขาคนกิน
<laughs>
แตนทำอะไรกินครับ
โอ้โห
ตำซั่วตำมั่ว
โอ้
ป้าสวัสดี 900กว่าคนพี่น้อง
อุ้ยครูแตน ครูแตนแมนไปครับ
ไปไหน
หืม
ไปไหนขอได้ค่ะโสด <laughs>
<laughs>
ชอบก็ให้แม่มาขอไง
อืม
กูตังกินบ่ได้ดอกจ้ะ
อืม500ไหม
โอ้ สักไม่ถึง500ดอก
อือหือ
เผ็ดมากเอาฟังเนี่ยกินเลย
ลองอ่ะคุณแตนกินน้ำมันอ่ะ
พี่น้องลองเนาะ ใครเขาจะกินน้ำฮะกินนิดเดียว สตอ เราสองคนในเพจน้องอ๊อดพี่แตนแฟนเพจเราไล่คู่กัน ยังไงก็ฝาก FC 1,400 คนติดตามน้องอ๊อดพี่แตนแฟนเพจให้ด้วยเด้อค่ะเด้อ
ครับผม อ่ะสตอ อือหือ
ไปเรื่อยๆไม่ต้องเร่ง
อืม
รูดตีนไก่ให้เบิ้งแน่อ้าย
เอารูดเบิ้งคุณแตน
อันนี้ตีนไก่ต้มต่างหากต้มแซ่บ
มันก็ขมนิดๆอย่างนี้แหละสตอคุณแตน
แม่แต่ที่พี่แตนกินดั้งเดิมน่ะมันจะอร่อยมากเลย
ตามมาจากใน TikTok ค่ะขอบคุณครับ
ไหนว่ากินเผ็ดไม่ได้เอา ก็ไม่ได้กินเด้อจ้ะ คนเขาเข้าใจว่าพี่แตนกินกับน้องอ๊อดด้วยเนี่ย
ใน TikTok สะดุด จริงๆกับไม่ค่อยถือกันพี่น้อง อืม
ถ้าสุรานารี2521จ้ะ
อืม
ฝนตกไม่ตกแล้วค่ะตกอย่างแรง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ผมโทรเองครับโอ้โทรหายไปตั้งนาน
ไปครับ
คุณแตนกินพริกไม่ได้ กินเผ็ดได้แต่ว่ากินเผ็ดไม่มากจ้ะ
เดี๋ยวกูแต่
อยากกินอยากกินกินเผื่อด้วย
มาครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะครูภาพมากินด้วยกันเด้อจ้า
อือหือ
กินหมดคือตั้มหลายแถบ
เธอมันนี่สิโดนตี
ถ้าบ่หมดเดี๋ยวจิจัดการจ้ะ
อือหืออ่า
เออตายกินไปกินไปเพชรแล้วอย่ามาโวยวายคนอื่นเขา กิน
อ่ะเดี๋ยวแต่ว่ามันต้องอันจิ้มกับนี่ก่อนจิ้มกับน้ำ
กินขนมจีนสาวน้ำปลาร้าก็ได้บ่งอ เม็ดกระถินก็บ่ไหวให้กันอีหยังก็
เอาแม่กระถินคุณยายก็จะกินเหรอ <laughs> อืม
เอาหมด นี่ขยำน้ำปลาร้า ยำขนมจีน
อือหือ
คลุกน้ำปลา คุณแตนสวยเสื้อลายดอกสวยกุหลาบ
ตกลงคุดแตนหรือว่าเสือสวย
ขอบคุณค่ะ
ตกลงค้นหรือว่าเสือ
อ๋อ เขาชมคนแล้วเขาก็ชมเสือ
อื
บ้านฝนตกอยู่โคราชจ้ะอยู่โคราชครูอยู่จังหวัดอะไรอยู่โคราชเมื่อกี้ผมขับรถไปกินหมดถ้าซื้อทุเรียนไปฝากเจ้าของร้าน2
ม อยู่พัทยาก็หิว
ลูกโอ้ค่ะ ท้องฟ้ากำลังสวย
โรงเรียนเมือง โรงเรียนคลองเมืองพิทยาคมค่ะ
คนสิครูออสน่ะเห็นไหมน้องออสน่ะ
หืม
ชอบว่าแต่เขาไม่มีใครชมพี่เต ชอบว่าแท้ๆน้องเอ้ย
<laughs>
ยายมาสอนขอนแก่นเลยค่ะโอ้ยอันนี้ก็อยู่บ้านตัวเองละจ้ะ
แซ่บโซตายพี่น้อง
วันนี้ไม่เห็นอย่างเนาะ
อืม อ๋อ
น้องออสกินเหล่าว่าเป็นดอกจ้ะ โสตายไปว่าอะไรเพชร โสตายก็คือเพชรแล้วเอาเรื่องใครไม่ได้เพราะว่าตำเองกินเอง เพชรเอง หนูเห็นครูอยู่วังค่าแม่จ้ะ
บ้านคอย
ครูแตนคือนางสาวไทยของคนทางประเทศโอ้ยพูดจา
<laughs> เอาอุ้ย
น้องทรงพลพูดจาดีดี
จับไว้ลอยนั่นน่ะ
ครูแตนกินพริกครูแตนกินผักบุ้งไปก่อนไม่เป็นไรค่ะครูแตนกินแล้วกี้เนี่ย บอกว่าเป็นอย่างดอก หมักใครหมักมันนี่ครูแตนมีเงาะจ้าแต่ว่าพี่บ่ให้เงาะน้องกินดอกเด้อ นี่พี่น้อง เงาะมาเป็นพวงเลย
สวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามาเพิ่งกินข้าวเสร็จเหมือนกันมาเด้อพี่น้อง
กลัวให้ผมหิวแต่ร้านปิดแล้วก็ตำเอาจ้ะตำเอา
ตำเองตำเองพี่น้อง
อันนี้ตำกันเองด้วยจ้ะ เงาะหวานหวานแล้ววันไม่ทำการก็อยู่โรงเรียนจ้ะพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ <laughs> ครูไพบูลย์
อาบน้ำมึงเสร็จ <laughs> เอารสสั่นเลยบ่
อร่อยไหมอร่อยค่ะ
คุณแต่ว่ามันน่าอร่อยมากกันเนาะ
แบบนี้โอเคเลย
แบบไหน
พี่น้อง
โสตายพี่น้อง
จริงๆน่ะเราก็อยากกินตำแซลมอนเราก็อยากกินแบบ ตำมึกตำอะไรน่ะแต่มันหาซื้อวัตถุดิบยากยากแล้วอีกอย่าง ก็บ่เคยพกเงินจ้ะ นั่นไปอดหัวเราะบ่ได้ ทำแล้วแต่ อันนี้กินแบบนี้ เราก็ต้องแบบ กินแบบบ้านๆเราเนาะค่ะเนาะแค่ตำบักหุ่งใส่ขนมจีนน่ะ กินแบบบ้านเรากินมันก็หายากมันก็หาได้บ่ยากนั่นต้นมะละกอลบ